อืม
โอ้ ตีเลย
นี่สองสองสี่
สองสองสี่
อุ้ยหนู
สวัสดีครับสาธรรมิกญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่ที่บ้านกกขาวนารามตำบล หนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ มากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่ามาเปิดโชคเปิดทรัพย์ได้เข้าวัดแล้วก็ถวายสังฆทานด้วย มาขอโชคที่ วัดแห่งนี้ด้วย ด้านหลังคือพระธาตุศรีรัตนตรัยอีกจุดหนึ่งที่ไฮไลท์ที่นี่นะครับ กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จดีนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขอโชค จากพ่อปู่แม่ย่าในงวดวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นการทำบุญเอาบุญเอาโชคมาฝากท่านผู้ชมครับจะได้ตัวไหนไปดูกันครับ อืม
โอ้ ตีเลย
ดังแฮง
อยู่ด้วยนี่มันมันสิมาอีกติ
ไส ไผ
ยายบ่ค่อยเห็นหง
นี่ของหนูตัวนี้
นั่นด้วยหาซีซี
บ่แม่น
มันตัวใด
นี่สองสองสี่
สองสองสี่
อุ๊ยหนู
งามเนาะงามเนาะ
ยายแม่นบ่ นี่นี่
งามได้นี่
สองสี่ยายเลขดังนำเลขเลขพศ
เออ ตีซื้อ
แม่น
ซื้อไว้ลอตเตอรี่เอาเนาะ
หนูซื้อไว้แล้วสองสี่สี่สองโอ้ยสาธุเป็นจังบุญเด้อปู่เอ
ตี แม่นเพิ่นสิให้อยู่ดอก้
ย
เพิ่นสิให้อยู่ดอกมาดู
นั่นว่าให้ให้แน่เถาะ
ยายก็เลยว่าหวาน
ที่แล้วดอกงวดที่แล้วมัน
โอ้หาซี
มึงซื้อ
มันบ่อยู่ปานนี้ดอก
ซี
มึงซื้อเอาหาซีซีเลยยายว่ะ
นี่หาซีซีตัวนี้งวดนี้มันหยังนี่
สองสองสี่
สามตัว
สองสองสี่นะนี่
หวยออกวันพุธ
สองสองสี่
มีสองมีแปดมีสี่
แมนแมนแมนอืม
จ้ะหนูก็เลยถามจุดเออจุดธูปเหมือนเดิม
อืม
ด้วยความเชื่อความสบายใจของเราเนาะความที่เราเออเราเฮ็ดเราได้สบายใจ
จ้าจ้า จ้า
ตอนแรกหนูก็เลยขี่ไปดงดงจุดธูปบอกเพิ่น
อืม
ตามที่ตามที่เอ่อปู่เพิ่นบอกนั่นล่ะจ้ะ
อืม
หนูก็ไปเฮ็ดจุดแล้วก็ขอ
อืม
ขอว่าจั่งใดจุดธูปแล้วขอเลาแล้วโอ๊ยไปแนมเห็นอุ๊ยเลขสี่เออสักพักหนึ่งหนูมานอนเล่นโทรศัพท์
อืม นะ
ธูปมันหักลงแต่ตัวกลางอะบ่หนึ่งก็เจ็ดค่ะเพราะว่ามันตรงลงมาเลยแต่ว่ามันมันเหมือนสิมีหัวตัวกลางอยู่เรือนแหมจ้ะ
อืม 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 ตัวนี้ตัวนี้สองสองสินะ
สองสองสี่จ้ะ
สองสองสี่อู้งามอยู่เลยนี่เนาะงามงาม
จ้า แม่นค่ะบัดนี้ตัวอยู่เรือนสี่ข้างบนตัวกลางอะบ่เจ็ดก็หนึ่งแต่ตัวล่างอะสอง
อืม อืม เออ
หนูก็เลยซื้อสี่สองสองสี่มื้อเช้าหนูฝากหมู่ซื้อในเว็บไปก่อนเพราะว่ามันเป็นเลขพศยังไงก็ต้องอั้นปีสองพันยี่สิบสี่
นะ โอ้ แมนแมนแมน
จ้าหนูก็เลยว่ามันตรงกันแม่นปู่เพิ่นสิให้เนาะปู่ออกมาก็ขนลุกเนาะจ้ะ
นี่เพิ่นให้แล้วล่ะนี่เพิ่นให้แล้ว อืมเพิ่นให้แล้วนี่
อีหลีว่าค่ะจ้า
คันว่าเลขดังเนาะ
เลขดังค่ะอั้นอยู่แล้วเจ้ามืออั้นท่าแล้วค่ะ
แม่น อันอันทาแล้ว
จ้าเป็นเลขพศ
แม่น
หนูก็บ่รู้ตัวกลางเป็นหยังหนูก็เลยใส่เลขเจ็ดคือหนึ่ง
สองสี่ อืม
จ้าหนึ่งสี่ไอ้ตัวเมื่อวานนะมันจะเป็น
จ้ะ
สี่เจ็ดสองรึบ่ก็สี่หนึ่งสองแต่ตัวกลางบ่เห็นหนูก็เลยเอาสี่กับล่างก่อนเอาบนกับล่างก่อนสี่กับสอง
อืม เออ เออ
จ้าเข้ากันกับตัวนี้พอดีปู่เพิ่นให้นี่พอดี
แม่นเพิ่นให้พอดี
แล้วหาเพิ่นเปิดทรัพย์ให้เด้เนาะแม่นบ่ยาย
เพิ่นเปิดสับแม่นเปิดสับสอบมีโสมีหลานได้
นั่นว่าโอ๊ยออกมาแล้วก็ขนลุกเด้ปู่เอ้ยถ้าหาเป็นจังบุญเนาะให้ดู
อืม ให้ให้อีหลีเด้อว่าซั่น
ให้ให้ให้ถูกสามโตนี่เด้หยังปู่
รางวัล สามโตสามโตแล้วก็
แม่นให้ถูกสามโตนี่โอ๊ยหนูสิได้มาซอยบุญเพิ่นนี่ถ้าแม่นถูกคันบ่ถูกนี่มันได้น้อยก็สิได้มาซอยติ
นี่ จ้า <laughs> มา
แม่นบ่
จ้า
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 ถ้าได้สามโตต้องงวดนั้นถ้าแม่นออกสองห้าเจ็ดนั่นหนูได้เงินแสนอยู่
ต้องมา อืม
จ้าเพราะว่า
โอ
หนู้ซื้อหนูก็ซื้อแหน่หนูก็ว่าโอ๊ยพอมาฮอดมื้อจริงๆหนูก็ซื้อเอาซื้อเอา
อืม
จ้าโอ๊ยพอออกเจ็ดห้าเจ็ดจักสิดีใจจักยังนั่งหงอยอยู่เมื่อวานนี้
อืม
ขอเราปานนั้นแหม
เนาะ
เราก็ให้จนว่าน่ะแม่อุ้ยเนาะ
แล้วหายเนาะ นี่แล้วก็สิหายคือกันล่ะ
นี่เนาะ
ยายว่า
เปิดสับเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ว่าเป็นจังบุญสาธุเอาก่อนเด้อ
เออมันเพิ่นหายอยู่ดอก
ยายเห็นหยังยาย
ของเราฮะ
สองสองสี่
อืม
อืม
ตามหมูยายบ่ใครเห็นหงดอก
ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ได้
นี่สองสองสี่
สองสองสี่
อุ้ย
ยายก็เลยว่าหวาน
โอ้หาซีซี
มึงเสือเอาหาซีซีเลยยายว่ะ
นี่หาซีซีตัวนี้งวดนี่มันหยังนี่
สองสองสี่
สองสองสี่นะนี่
หวยออกวัน
สองสองสี่
แมนแมนแมน